One thing is certain.
เอ็นดูแล้วดูเอ็นไหม
Someone will die.
เอ็นเอ็นไม่ดูเอ็นอะดิเอ็นเอ็นมีแต่
Join me, fellow fighter.
เขาชื่อเขาชื่อเอ็นเอ็นเขาชื่อเขาชื่อเอ็นเอ็นเขาจะทำไมจะให้คนอื่นมาดูเอ็นไม่
พอแล้วพอแล้ว
ได้
Wait until you see the world from my point of view.
คุณคุณนี่ คิดอะไรไม่ไม่ได้เนี่ยไม่ได้เนี่ยเอ็น โอ้ my god
Introducing your champion.
คนพูดตัวดีเฮ้ยไม่มีผมไม่มี
As Jumpmaster, I'll lead us to where we claim the most lives.
ที่ยิ้ม ไม่ได้เจ้าชู้ แค่เอ็นดูในคนน่ารัก <laughs> จอขอช่องไม่มีใครยืนยันได้ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่มีไม่มี ไม่มีเลยไม่มี คือ เอ็น เอ็น เนี่ยส่งให้ผมดูเนี่ยแบบ ใครมาปุ๊บส่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนส่งให้ผมวันละสิบคนเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่
Landing in this area yields a high probability for success. We should conduct a search right here.
มีหลักฐานเลยก็แย่แล้วหลักฐานอะไรไม่ไม่ ไม่เคย
ด้านซ้ายมันวับวับวะ
นี่เดี๋ยวจะนอนสวดมนต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปสวดมนต์นอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปตักบาตรตอนเช้าอีก คุณอย่ามานะ
Got a bandit in my sights.
อย่ามากล่าวหาผมนะ เออ ผมนี่
ขอขอแก๊สก่อนได้ไหม
Let's scope this corner down here.
ได้
ผมเห็นควันวับวับว่าตัวข้างหลัง
Taking out the gas trap.
ผมก็สัมผัสได้เหมือนกัน ผมได้กลิ่น
Placing gas trap.
ของอสูร
ไปดูด้านบนฮะ
Placing gas trap.
ใช่ผมเป็นผมผมรัก เอ็น เอ็น คนเดียวคุณอย่ามากล่าวหาผม
New kill leader, but they haven't won yet.
ชีวิตผมมี แค่เอ็น เอ็นเท่านั้น ใจของฉันมี แค่ เอ็นเอ็น
Trap is set.
คนเดียว
Gas trap deployed.
เย่เย่เย่ พร้อมยังไง ปืนไปไหนหมดอะ ที่ยิ้มไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารัก อยากรู้น้องคนนั้นชื่ออะไรก็เลยทักไปในสตรีม
Marking our surroundings.
ยกยก
It is unsporting if I participate in a trial of my desire.
ไม่ใครปาระเบิด วะ
ตรงโน้นตรงโน้น
Bogey out there.
But it would be unkind to leave my squad without aid.
โอเค โอ้โห อาร์ต จังหวะ จังหวะ
ระแวงอะไรกัน
ระเบิดใคร
Bogey hurt. Reloading.
หลัง
The All-Father graces your victory this day.
อยากรู้เธอชื่อ
Tuck reward from the center.
อะไรอยากจะทำความรู้จักโอ้ sexy lady เธอ
ทำไมกล่องแรกๆมันดูเกลือๆ
เพราะว่ามันยิงน้อยอ่ะ
เหรอ
อืม
Good God.
ตาย ตาย
Extended heavy mag. Extended heavy mag here.
The All-Father graces your
โอ้ยวิง แมนต้องมาแล้ว
Shields are recharging.
victory. Taka your reward.
ดูที่กระเป๋าแพ็กเกียร์
Round three. Victory is within reach.
The trap is set. It is.
ยา ปืนกูมันยิงช้าไอ้เหี้ย
You are one with the hunt.
โอ้ย
The prize is yours and yours alone.
The ring is distant. forty-five seconds before closure.
หาเองกัน
มันเลย
Let's scope this quadrant out here.
ถ้าจะมาร์ทเลยอ่ะ
Taking a moment to recharge my shield.
อาจจะมาร์ทเลยถ้าถ้าไม่โยน
Cargo bot down. Funders keep.
แต่ก็น่าจะโยนอ่ะ
Phoenix Kit here.
คุณอยู่ในช่องอะไรคุณไม่ได้อยู่ในช่อง
Healing my wounds.
Exodector คุณอยู่ในช่อง Nonwai มันต้องมีโยนมีช็อตโยน ตีห้าลง stream นี่ตีสองแล้วเหรอโอเค เราได้ไปทำคอนเทนต์กัน คอนเทนต์ที่เราอยากทำมานาน
I need a standard. I need a hop up. Turbocharger.
หน้า ผมทุกตัว
Nobody panic. Got bandits.
สามตัวครบ
I shot the cargo bot.
โอเค
Leaving a gas trap behind.
ไอ้ที่เดิมปะเนี่ยไอ้
Firing.
ที่บี้วอลแก๊สเนี่ย
Variable added.
มี
สกินคุ้น
มีสิทธิ์ ผมมี ulti มันก็มี ulti
ที่ที่มันคมๆอ่ะนะ
Getting shot at.
Under fire.
ๆเออผม
Recharging shields.
Bless me with sight.
อื้อหือช้าไปหน่อยว่ะกู
Introducing a new variable.
ระเบิดประตูได้ปะ
อ้าววอลคิดี้ติดบ้าน
Fox three, sending the payload.
ไม่ผมไม่มีระเบิดนะ
Care package.
Taking fire.
โดนแก๊ส ผมพิบบี้
My vision is clear.
วอลคิดี้ร้อยหนึ่งวอลคิดี้หนึ่งวอลคิดี้หนึ่งผมยิงไม่ได้
แล้วแล้วแล้ว
เก็บก่อนไปน็อกวอลคิดี้น็อกน็อกออนจะโดนผม
One moment, I must get the Phoenix kit.
เอ็นเอ็น
I thought I could hold that.
โอ้ ยิงแก๊สไปสิบสอง
I still see everything.
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนแล้ว อยู่ ก็ ตาย
I have the banner. Respawn is imminent.
ให้เอาไปเคลียร์ยัดหน้า
Last one down. That completes the triumvirate.
Nice kill. They never saw it coming.
คนชุบลาวาแล้วพี่
มีคนชุบตรงลาวา
Reloading.
ไม่ต้องฟาร์มเหมือนกันพี่ ระวังที่แชมป์นะน่าจะแฮกอะ
Recharging shield.
เห็นเปิดมาต้นเกมมันยิงไม่สามเลย
โอเคโอเค
แบบถึงพื้นยิงเลย
Sec, healing up.
Trap set
มันมากับเลดหัวโล้นสองคน
and waiting.
ไอ้ที่ YouTube ที่เดิมนี่ว่า ที่ที่มันยิงพี่น็อกในบ้านเกมที่แล้วมั้ง
อืม
มันไปแก้แค้น
วิ่ง
อาจจะมานะ
เป็นไปได้
ไม่เห็นเราช่วยมันทัน
เนี่ยพูดถึงเด็กเตอร์หนูอ่ะ ไม่แบบนะไม่ใช่นัสรุสมาเอออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะ ต้องมีเกณฑ์ช็อตโยน Nonwai ต้องมีช็อตโยนเลย
เอากระสุนไลท์ไหม
เอาครับ
Keeping an eye on this quadrant.
เที่ยวแฟลชไลน์เปล่าแม็กทองเลยนะ
เอาเอาเอา
อืมเอาจริงๆไม่มี
Trap deployed.
แฟลชไลน์ไปต่อมา
Trap set and waiting.
ไหนว่าแม็กทอง
ก็เนี่ยหน้าบ้าน
พอเห็นละ
นะ
Half the squads have bought the farm. We got this.
ขาดแบต
ไม่มีเหมือนกัน
ระเบิดด้วย
ศูนย์
มีชิวเทลสี่อัน กับฟินิช
ริกทั้งใจเหรอเฮ้ยทำไมคุณเชียร์ทีมนอกอ่ะจิตใจคุณ report มันลงมาลิกอะไร
เพราะมันมีเทมเพลตอยู่อย่างไรนะ
อันแน่
มีใจหรือเปล่าเนี่ย
เทมก็คนไทยเออว่ะเทมเพลก็คนไทยนี่ว่ะกูลืมไปเลย
ไม่รู้อย่าง
โอเคโอเคยอมยอมยอม
ที่ผมอยู่อะดิ
อันแน่ นัสซูรุว่ะ เราเราทีม ซี โอ จี อ่ะไม่ไม่ไม่นับหรอ Carry Only Girl อ่ะไม่นับหรอ
ทีมนอนมากได้ไหมนอนมาก
ไม่ไม่ไม่
นับไหม
เรานัดกันแล้วว่าทีมเราชื่อ Carry Only Girl เว้ยแบกเฉพาะสาวๆ
อ๋อเหรอ
เออ
แอลลี่ออริเกิลอ่ะ
เออแบบเปิดฮาคีก็คือตอนมีสาวมาอะไรเงี้ย
Syringe here.
อันนี้คือ เอ็นเอ็นคิดให้
มันจะห้าคิวแล้วอ่ะ
เอ็น เอ็น คิดให้
Here. Shotgun.
นี่อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย
Extended light mag. Level three.
<laughs> เรื่องจริงอันนี้ไม่มีหยอกอันนี้เรื่องจริง
Extended light mag here. Level two.
เอ๊
เคยเห็นเอ็นเอ็นแบกแบกแบก ปกติเนี่ยเวลาเอ็นเอ็นเล่นแบบ เล่นกับไอ้นี่นะแบบหนุ่มๆเนี่ยนะเขาเขามืออย่างนี้นะเขามือสั่นอย่างนี้มือลอยพอเขาเล่นกับสาวนี่เขาจับเมาส์ก็ชับเลยแบบ
Next, deploying a variable.
แบบพร้อมอ่ะพร้อมหมด
Replicator incoming.
อยากได้แบตอะ
Let's explore this way.
อาจจะได้ไปค้ำมันข้างหน้า
หาท้ายปืนอยู่
อันนี้อาจจะ มา
Keeping a Raven's watch on that region.
ผมไม่น่าทิ้งดูเอลเชลเลยวะ
เช็คก่อน ข้างหน้ายิงกันซ้ายมือ แป๊บนึง
Spotted the subject over there.
แต่เนนเขาเป็นคน น่ารักอารมณ์เจาะ
คนเดิน มาตัวนี้ช้าเห็น
Enemy spotted.
ปะ
I suspect we
เดีย
มัน
will find
แป๊บแป๊บ
ไม่เห็น
something here.
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ
Hostile spotted.
ทำไมไม่น็อกวะ
โอเคมีมีอันติ
ขวา
Fox three, sending it home.
Over there. Let us
ตอนนี้ช้ากว่า
ตรงไหนเอาตรงไหน
trust in the All Father. Reloading.
ตรงนั้นมันเพิ่งวิ่งกลับมา ช่วยเพื่อน
Breathe it in.
อ๋อ
โดนแก๊สสองตัว
เห็นขวาไหม
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ขวาผมเนี่ยขวาผมเนี่ยโรบ้า
Down.
ร้อยสองร้อย
ก่อแตก
Fire.
เอาขวาเอาขวาขวาเราไล่ เอาเทนไม่ทัน
My vision is clear.
ผมผมยิงไปแล้วโรบ้า
Scanning the area.
เทนก่อแตกเล่นได้เล่นได้เรียบร้อย
อ้าวตายเลยเหรอ
Last one down.
มีคนยิงให้เปล่า
That completes
ไม่ไม่มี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 
ฝั่งโน้นอ่ะ
I'll go for on your victory.
เจ้
Bogey's hurt.
กูจะยิงมึง เอง
Recharging my shields.
วันมีวันหนึ่งเหมือนนัสูจะ raid ให้พี่ด้วย raid ให้ใครอ่ะ พี่ไหน
There was a recent battle here.
One minute until the nearby ring closes.
พี่ไหน ขาดแบตวะ
ไม่มีอะไร เลย
Optics here.
ไม่มีไม่มีผมก็ไม่มีโตตี้มันก็ไม่มีเลยนะ
Sniper.
ไม่นะสุรู้เขาเขาตามช่องพี่อยู่ พูดจริงอะเนี่ย
forty-five to go. Fortunately, radar shows the ring's close.
ตอนแรกโคตรอยากเข้าเมืองมันเข้าไป
แค่เขาตามช่องพี่อ่ะพี่อ่ะโอเคแล้ว นี่แบบเขาไม่ต้อง raid ให้พี่ก็ได้ เขาไม่ต้อง raid ให้พี่ก็ได้
ผมสแกนวงนะ
Down to thirty seconds.
ดูดู ด้านบนท่านน่ะนะ
You can scan this area.
ได้มาลงมาโอ้
โอ้มาแล้ว
Bandit in my sights.
my god
Far.
เข้าวงปะ
ปะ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 
แบบตรงนี้ก่อนนะ
ผมชอบชอบดูผู้ชาย
Placing an independent variable.
จนกระทั่งเจอเอ็นเอ็นนั่นแหละผมก็
Placing gas trap.
ผมก็เลยต้องดูผู้หญิง ตอนเล่นตอนเล่น ปกติผมชอบดูผู้ชาย
Introducing a new variable.
เป็นพวกแบบเป็นพวก
ถ้ำไม่ได้ชวนเลยวะ
ปลื้มผู้ชาย
มิตี้อยู่ในถ้ำเห็นปะ
โอเค
ทำไม่ได้
แต่ไฟไม่ได้ไฟไม่ได้ตอนนี้ผมอยากครับแบต
Recharging my shield.
ทำไม่ได้พี่ตรงนั้นอะ
ไม่มีแบตอยู่สองเลย
มันเล็งผมแล้วมันเล็งผมแล้
ครับ
airdrop
ว
I suspect we will find something here.
ขอทองจิฟฟี่
Opening fire.
เก็บ airdrop แป๊บ
Might be something good this way.
ไปเมืองนั้นไหมล่ะไปดิปะ เดินทะลุขึ้นไปเลย
ได้ได้ได้อุ้ย Spitfire
ไป
ลูกรัก
Hey, who invited the third party?
โอ้ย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 
อุ้ยเอ็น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 โป
Recharging shield.
เดี๋ยวเราดูวงก่อนก็ได้
อันนี้อันอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อ่ะอันนี้โปอันนี้โปอันนี้โปไม่มีทางไปเถอะ
ไปกันไหมล่ะ
Let us go this way.
ไปเร็ว ไป เร็ว
ไปปะ
We are not all in the ring.
หนีโป
The gust of wind will lead us to victory.
อ่าเพเดอร์สกินหนึ่ง
Adding another gas.
หรือเรื่องของ
โอ้ย
ของน้องคนนั้น
Independent variable added.
Evo shield here.
ไม่ใช่ไม่ใช่
Level three.
อืมจะเล่นอะไรนี่กูแบบใจหนึ่งกูรู้สึกแบบเอ๊ะถ้าเกิดกูพูดไปมันจะเกิดอะไร ขึ้นมาวะ
One moment.
เฮ้ยสวัสดีครับคุณซาคุโย วันนี้ฮะ มาแบกผมหน่อยดิ
อย่าเพิ่งเก็บกรอบผมด้วย
Crafting over here. My mother would love hearing me.
ผมขอสแกนวงก่อนนะ
Hold up. Healing.
มีคนเพิ่ง ไปสามสิบเก้าวิที่แล้วนะไปเถอะ
Someone traveled through here.
Deploying a variable.
ที
Placing an independent variable.
หนไปโน่นอ่ะ
Might be something good this way.
ขอแบตเยอะๆ
วงอาจจะจบเดอะทีนะ
Another variable for the lab rats.
น่าจะ อ่า
Located the next ring.
โอเค
เคลียร์งานทั้งวันแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยน่าอยู่มาก
เสียใจวะ
ถ้าเป็นไปได้ไปอยู่ตรงนี้
Mid-range.
ได้ได้ขอขอครับแบตก่อนแบตต้องใช้เยอะเลยอะเจอโปรด้วยประเด็นอะ
โอเคโอเค แต่เผลอๆอาจจะมีคนอยู่เพราะว่าไปสิบวิแล้ว
เราต้องสู้ไฟสุดท้ายได้เลยนะเว้ยต้องยังไงก็ต้องให้เหลือเยอะๆอะเพราะว่างั้นแม่งถ้าเกิดตี้ชนตี้กับโปรแพ้ ยากอยู่อะ ไอเลดตัวเนี้ยมันคือไอตัวที่มัน จำได้ปะ ที่มันคนเดียวเก็บหมดอะที่มันได้แชมป์อะ ที่มันเกือบได้แชมป์แต่มันโง่ตายอะ
ผาดผาด
นี่เราพูดถึงแฮกตัวเดียวกันปะ
มาแบตอะ
เนี่ย
Shield battery here.
ไม่เอาไปเอาหน่อย
เจอกัน ทั้งเลททั้งผาดอะตีมัน
เออ
เดินไปเลยได้ไหม
I'm crafting.
เดี๋ยวจะบินไป
ไปไหนนะโอ้โหเดี๋ยวทีได้ได้ได้ บินบินก็ได้เดินก็ได้
เดินเอาเดินเอาแต่
เดินเอาก็ได้
แบตน่าจะมีอะถ้ามีก็เล่นแถวนี้ก่อนก็ได้
มาแบกผมที
โอเคถ้ามีนะ
ได้ได้เดี๋ยวผมแบกเดี๋ยวผมแบกแบกได้ผมแบกได้
We have the benefit.
แต่ผมผม
We are inside the ring.
แต่ผมอ่อนนะเด็
Those
ผมอ่อนนะเด็เฮ้ยอาร์ตว้าวไอเฮียนี่อีกแล้ว
มันนั่นแหละมันมันมัน
ไอโปไอเฮียนี่อีกแล้ว
ใช่ใช่โป
ปาไปดักไว้เลยก็ได้
ถอยมาถอยมาชุบชุบชุบ
Beware. I got
จัด
Gotcha.
ด่วนด่วน
Hey, how about no more dying today?
เราน่าจะไปฝั่งนี้ไม่ได้ละ
I still see everything.
อาจจะต้องรอบิน
ถอยไปถอยไป
อ่า
ต้องใช้นะพี่
เราเล่น
มันปล่อยชีวิตมันปล่อย
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
Gas trap.
โอเค
โปแม่งยึดที่ดีด้วยเด็ประเด็นอะ
<laughs>
มันไม่ใช่
ที่แม่
ไม่เป็นไร
โป
งจะ
เดี๋ยวเล่น
ไอตัว YouTube มาได้แต่มันคม มันที่มันชนะเราไอตีตา ตีไอเนี่ย เกมเมื่อกี้ ประมาทไม่ได้อะตีนั่นตีมันคมอยู่มันมีช่อง YouTube มันด้วย ได้ขึ้นมาแล้วไม่อ่อนนะ
บ้านเนี้ย
มันก็โอเคอยู่แต่ไม่รู้จะมีไหม
จังหวะนี้ ผมแต่ผมความรู้สึกผมอะผมรู้สึกตัวเองอ่อนตลอดเวลาเลยเว้ย
บ้านไหนนะ
ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งเลย
บ้านด้านล่าง เดินเดินไปดูเรื่อยๆได้ไหม
ผมมาแล้ว
ได้ได้ผมกำลังจะเดินเช็คให้น่ะ
ยิงกันลงไปก่อน
อุ้ยขอบคุณครับสำหรับการกดติดตาม ใหม่
M A U R R A D A D Y
มี ตรงรถ อันนั้นนะ
Got ourselves a bandit
follow you.
ได้เลย let's go
out there.
Marking our surroundings. Let's explore this way.
let's go คือแปลโพ
ข้างในวงอะมันบวกกันเรา ตอนนี้เรายังเข้าวงไม่
Optics here.
ได้
Close range.
ยิงกระสุนกัน
อาจจะต้องไล่พวกรอบนอกก่อนวะ
Ring is close.
อาจจะต้องเอาตี้นี้
Enemy over there.
สู้โปรต้องสู้ด้วยระเบิดไอ้เหี้ย มาสัก
อ่าไม่เอาดีกว่า เจ็ดสิบวิ
Hostile right here.
ผมขึ้นไปยึดข้างบนเลยนะ
ซัด ผมซัดเล่นได้นะ
โอเค
อะไรเล่นได้ นะ
Opening fire.
ซัดซัด ร้อยยี่
น็อกน็อกน็อกจิบปี้
สวย
I, I bathe in the blue.
บี้มันบี้มัน
Three, missiles rail.
เอาเลย
Scanning the area.
ถอยอะ
ไม่ถอยจริงๆเหรอบัตรเท้า
ปะเท้าเจ็ดสิบปะเท้าเจ็ดสิบซ้ายมือ
แตกแล้ว
Thirty seconds. We are close.
ลงมากับผมหน่อยดิ
ลองอยู่
มาจะยิงบัตรเท้าน็อกแต่ต้องน็อกนั่นไง
Hostile right here.
มองอยู่
เดียวเดียว
จะน็อก
ปะแตกตาย โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
น็อก
Reloading.
พี่เรียนชุบหน่อยก่อนพอ
Subject.
ได้ครับได้ได้
I've got you. Hey, how about no more dying today?
Whole squad wiped. One less variable to consider.
ได้เวลาเปลี่ยนปืนแล้ว
Recharging my shield.
เป็นลูกซองปะ
Medical aid.
ตัวนี้มี
ลูกซอง
Peacekeeper here.
ขอระเบิดเยอะๆเลย
Hey, ring's closing and we are all in the danger zone.
จบตีเดียวอย่างง่ายไม่ เอเดนมันสไนคนนึงไงแล้วอาร์ตมันจบด้วย อาร์ สาม ตลอดนะมันก็ง่ายไง นี่บอกเทคนิค มันก็แบบเหมือนตัวไหนหลุดก็ก
ยึดยึดบ้านนี้ยึดบ้านนี้
็โดนอ่ะ
Explore this way.
เดินเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ข้างหน้า
ส่วนผมก็แค่ตัวปิดอ่ะ
ถ้ามันอยู่พี่ เอาแก๊สบี้ไปเลยนะ
The trap is set.
ได้ได้ ได้
หมายถึงอันตีอ่ะ
Data soon to follow. Leaving a gas trap behind. Gas trap deployed.
โอเคสวย แกนให้
Marking our surroundings.
ติดอะไรวะ เสียงมันเหมือนติดสแกนติดอะไรแต่มันไม่ไม่ลง
ไม่มามา เหลือสองตีละ
Deploying a variable.
ระเบิด
แป๊บนึงแป๊บนึง
Grenade!
ให้หยุดได้ป่ะ
มันโดดลง มา
Under fire.
คอนเทนเนอร์
Opening fire.
โดนแก๊สผม
Throwing arc star.
ปั๊มนะผมผมก็ปั๊มนะ
โดนโดนโดนระเบิดโดนแอร์เข้าเลือดเจ็บมาก
It's clear.
เป็นไงวะ
ไม่เห็นภาพอ่ะ
สัตว์เอ้ย
เลือดเขาเลือด
ดาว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 
โดนน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ดาวดาว
เก่งมากกล้ามากขอบใจ
เอ้ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านปล่อยมัน
ก็แตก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 
พี่ร้อยนึงร้อยยี่สิบ
Is another squad. They are attacking.
ช่วยด้วยก็แตกแล้ว เอ้า
กลับมาน็อกไปสองแล้ว
รู้แล้วรู้ แล้ว
Recharging shields.
Marking our surroundings.
มีอีกที่รออยู่เห็นปะข้างบน
Spotted a
ยืนเก็บของ
เหมือนจะเป็นหนอน
subject. Deploying a variable.
พร้อมพร้อมพร้อม
ไม่ข้างบนสองตัวไอ้ตี้เนี้ยเหลือตัวเดียวเคลียร์มันได้ไหม
Throwing frag.
พร้อมแล้ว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 
Less than one minute. The ring is far.
โอ้ย
Charging on my shields.
ตีข้างบน
Attention.
สองตัวแล้วกี่ตัว
น่าจะสอง
ต่อหนึ่งตัวไม่ใช่เหรอ
ร้อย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 สี่สิบ มันเล่นตัวเดียวไอ้ตัวนี้เล่นตัวเดียวเห็นปะ เครื่องมันเจ็บ
Reload.
น้อย เห็นปะเห็นปะที่สแกน
Mayday, mayday.
อู้อู้
อุ้ยเฮียโป
อู้
Getting shot.
กลับ
อะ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 
ได้ไม่ได้
อื มอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
Data soon
แต่ว่าเพื่อนแม่ง
You are fortunate we are on the same team.
เดินมา ไอ้เหี้ยมันให้โอกาสเราอ่ะพลาดแล้วเนาะ
We're taking fire.
เอาเฮียสู้ดีกว่า มันเปิดสุดอย่างนี้ต้องกูจะเอายังไงไอ้เฮียกูผมชุบตัวเองได้
อ๋อพี่รอผมว่าพี่
ผมชุบตัวเองได้
โอเคโอเค
ไปเล่นในบ้านไปเล่นในบ้านเล่นในแก๊สโอ้โหแล้วบ้านแม่ง
Warning.
แล้วกูจะเลือกอะไรผมชุบตัวเองได้
Taking a moment to heal.
อาจจะต้องมีคนยอมแท้ง
อืมอย่า
เดี๋ยวผมผมจะแทงเองผมจะแทงเอง
ให้กูเชียร์เพื่อขอร้อง
โอเคนะ
โอเค ไปพี่
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน
แต่ผมตามพี่นี่อยู่
พ่อมตายไอ้เหี้ยผ่า
ก็แตกก็แตก
Fire.
ตัว
เอ้ยตัด
Got one.
เอามันไอ้เหี้ยปอไอ้ตัว ไอ้ควาย
Eliminated.
พี่พี่คือผู้เสียสละไงเมื่อกี้
วู้
มันมัวแต่ซ้ำพี่อยู่
ก็มาดิวะ วู้
You are the Apex Champions.
ขึ้นแล้วครับมีคนขึ้นแล้ว
จดแล้วจำมันนำไปใช้ เชี่ยเราเป็นกระสอบให้มันตลอด เราได้ล้างแค้นสิ่งที่มันได้ทำกับเราไว้ละ
จิบชาแบบชิวๆอ่ะ
เออเออ
สวยครับ
หลำหลำ
ค่าโปร อีกแล้ว